สวัสดีค่ะ Fon Wapanang ค่ะ วันนี้วันแรกที่ฝนออกจากบ้านนะคะ ฝนจะมา ซื้อไก่ย่างแล้วก็ซื้ออาหารค่ะ เพราะว่าวันนี้ฝนไปสมัครงานได้งานแล้วนะคะพรุ่งนี้ฝนจะไปทำงานแล้วค่ะ ขอกำลังใจหน่อยนะคะ นี่ค่ะสถานการณ์ตอนนี้อยู่นาเกลือนะคะ
เยอะทางตามแดง
เดี๋ยวฝนขอปิดปากก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้มันก็มีโควิดกันเยอะค่ะ ช่วงอยู่นาเกลือ แล้วก็อยู่ตรงนู้นนั้นตรงที่ฝนไปสมัครงาน นู่นน่ะ ตึกนู้นแหละ ตึกสูงๆนู่นแหละ เขาบอกว่าให้ฝนทำได้แค่3 เดือน เพราะว่างานมันจะเสร็จแล้ว ตอนนี้งานอะไรฝนก็ทำค่ะไม่มีงานทำ อ่ะเพื่อนๆดูเนี่ย ฝนมาซื้ออาหาร มีเยอะแยะเลยจ้า พี่คะขายดีไหม ขายไม่ดี
ไม่อยากพูด ใจสลาย
<laughs> เหมือนกันค่ะเพื่อนๆแต่พี่เขาก็ยังดีที่มีงานทำดูซิเนี่ยดูพี่เขา
ไม่เนี่ยใส่ไว้เวลา ข้างบ้านเขาจะใช้ก่อไฟ
อ๋อ ตรงนู้นก็มีนะคะ
ก่อขายดี2 ปีแล้วขายแล้วแม่ค้าพัทยา
ทุเรียน <laughs> นี่ค่ะมีแค่นี้ค่ะ เงียบค่ะเพื่อนๆ
เงียบมาก
ตลาดตรงนี้คนเยอะมากแต่ตอนนี้ไม่มีคนนะคะเพื่อน
ก่อนพลุกพล่านเดี๋ยวนี้มีไหมล่ะ แต่จะล้าง
ขนาดฝนคนพัทยาฝนยังไม่มีงานทำตอนนี้ฝนก็ลำบากมากค่ะเนี่ยวันแรกที่ฝนออกมาจากบ้าน เนี่ยฝนมาตรวจโรคตรงเนี้ย โรงพยาบาลเนี้ยค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไงดูซิทุเรียนหน่อย ดูร้านทุเรียนสิเนี่ยอยากกินยังเลยพี่ตัง วันนี้ออกจากบ้าน วันนี้มีคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูสิเนี่ย มีใครสงสารฝนบ้างเนี่ยฝนกินไก่ไม้ละ10 บาทเนี่ย ข้าวเหนียวก็ไม่ต้องนะ เดี๋ยวไปหุงข้าวที่บ้าน ลำบากมากเลยช่วงนี้ เป็นปีแล้วค่ะ ไม่มีงานทำ ผมไม่บอกนะว่าผมไปทำงานอะไร แต่รู้ว่าทุกคนจะต้องร้องว้าว ฝนทำได้ไง เป็นงานที่ผู้ชายเขาทำกันค่ะ ได้5 บาท10 บาทดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เสียจ่ายทุกวัน
ตักแกง
เนี่ยดูสิน่ะ ดูฝรั่งคนเนี้ย จมูกก็ไม่ปิด ไม่ใส่แมส แล้วช่วงเนี้ย นาเกลือหรือว่าตลาด3ที่ใหญ่ๆตรงเนี้ยมันก็เป็นโควิดกันเยอะ โรงเรียนลูกก็ยังไม่เปิด ครูเขาก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอรอดูสถานการณ์ โรงเรียนก็ไม่ได้เปิดเด็กก็สอบทางออนไลน์ค่ะ ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ ส่งงานเขาก็จะให้คะแนน ฝนขอลาเพื่อนๆตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม น่าโศกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เครียดไม่มีงานทำ บ๊ายบาย